สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ บรรยากาศเก็บของนะครับ เก็บของแบบกะทันหันนะครับ ฝนตกนะครับ ฝนตกครับพี่น้อง เก็บของแบบไม่คาดคิดนะครับ บ่คือแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ คนมาเบิ่งกานต์ชัยมัน 4,000 กว่าคน มาม่าขายดีบ่มื้อนี้มาม่า
ขายบ่ดี
<laughs> เป็นหยัง
บ่มีมาม่า
บ่มีมาม่า
แต่ยอแต่แย่จังได๋
ฮะ
มันดอกก็ไม่คนเฝ้าให้กับว่าเฝ้า เขาลักไปขายกับ
ก็เขาลักไปขายค่าเล่นแต่ iPad บ่ <laughs> เออ นั่น เออ
ขอโทษแห้งๆ บ่
เก็บของกะทันหันนะครับ ลมแรงมากครับ ลมแรงจริง ๆ ครับ เดี๋ยว ถือนี่ให้หน่อย จะถอด อันตราย
ถ่ายไก่คิดก่อนเดี๋ยว ใช่
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องเบียร์นะครับ แม่นบ่ บอยก็ยกเลิกไปแล้วนะ
ตาย ตาย ตาย
อืม
เอาส่วนไหนที่มันลดได้ลดลงมา
เอานะ ทำไมเหรอ
คันว่าเอาสแตนออกปุ๊บมันจะ
อ๋อ มันจะล้ม
มันจะล้มใส่คนนะ
โอ้
อันผู้ใดอยู่ใต้เวทีเด้อ ล้มเด้อลูกเด้อ ออกมาใต้จากใต้เวทีเด้อ ลมแฮงอีหลี เบิ่งยอดไผ่จนว่าเอ็นเบิด
ต้นคำชะโนด
อัน
สองฝั่ง สองฝั่ง
แรกบ่มีลมพี่น้องค่ะ
เห็นก็ได้เอาลงมาลูก แต่ให้มองข้างบนด้วย
แม่นบ่
น้ำกันเล่นมาสั่นเล่นจนแบบว่านี่แล้วบัดนี้ลมโยก
ครับพี่น้อง เอ้า ลูกศิษย์โอ้เป็นยังไงมั่ง
โอ้ยเกือบเรียนมาทันไหม
แม่นบ่
ผ้าเตี้ยนคือดอกตะปูนสาดต้าลูกเตะเปลี่ยนตรงในกีตาร์พี่ เรียนกับท่านก็ไม่หวังไหม
คนกำลังมีเห็นบ่ คนก็มาเรื่อยๆเห็นบ่
คนก็จะมาสู่หาเด้
บ่
เบิ้งเบิ้งมาล้ำตากฝนนะคนกันเลย
บ่
โอ้เงินพี่น้องเอฟซีสาวหน่อยไหม
โอ้สุดยอดสุดยอด
ได้ยินว่าลูกชายอยู่กับสาวน้อยเป็นมาแค่อยู่กับแม่น้ำของอู่ค่ะ ก็มาหา
โอ้สัมผัสปูบ่
อันนี้คือพ่อของยืมนะครับมากับมาถึงมือฝนตก แต่ว่าก็วนหลายมือแล้วเนาะที่มือตกบ่พ่อฝน บ่ตกครับ เมื่อนี้อันไปหลายมือแล้วก็เลยตก
โอ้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 ลมลมลม
ให้เบิ่งทางลงนะลูกเบิ่งทางลงเด้อถ้ามันเป๋ให้หนีเด้อ
ลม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  โอ้ลมแรงมากเลย บ่ขึ้นแล้วล่ะ
บอกคือบอก
ใจเกินร้อยก็เลิกยกเลิกแล้วจีบหมู
ลมเด้อลมเด้อเด็กน้อยเออออกมาจากใต้เวทีเด้อลูก
ใจเกินร้อยก็ยกเลิกแล้ว
คือว่าเขาหนักก็เฮาหมดตัว
นักนัก
ถ้าเต่าหนักกว่าเฮาเนี่ย
กำลังใจเด้อครับพี่น้องขอกำลังใจหน่อยโอ้ยพี่น้องค่ะ มาแล้วเฮียง
โอ้ยพี่น่ะออกมาหมดเลย
ฝนไปเอาขึ้นมาสาม
ไม่ต้องทำงานแล้วออกมาเดี๋ยวไฟช็อต
เออกว่า
ออกมาเลยออกมา
ยายซ้ำก็บ่ถอดถอดสูตรเด้อ
ออกมาหมดเลยนะ
โอ้
ลาซิเต้นอินเดียเล่นแกงฝนเนาะ
ย่างไปอีกย่างไปอีก ย่างไป ย่างไป บ่
ไอ้ ยังเนี่ยก่อนโยกทีมงานเขาอยู่พูดอะไรคือว่าแน่ก่อน ฮะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ลมลมลมแรงมาก
เอาผลไปขึ้นรถไฟบ้านนะลูกไป เด็กเด็กเด็กเอาช่วยผลไปขึ้นรถหน่อยลูกเด็กเด็กช่วยเอาผลไปขึ้นรถพ่อหน่อยเร็ว แล้วคนที่อยู่ข้างบนเบิ่งเวทีลูกฟังนี้
โอ้ลมลมลม โอ้ยลม
เอาจบผลไปขึ้นรถบ้าน
โอ้น่ากลัวมากเลย
กว่าเนาะเบิ่งลมน่ะจะยาก
จะเสียงดัง
เอาเสียงดังย่านขึ้นอันตราย
โอ้โอ้ลมอยู่ฟ้าด
ไม่เป็นไรถ้าผลมาด้านนี้มันเอาอยู่
ฮะ พายุโซนร้อนนี่กรมอุตุเขาประกาศแล้วไง28ถึงวันที่2เมื่อบานเท่าเฮา28ถึงวันที่2อ่ะ โอ้
ทีมงานบนเวทีให้ดูเวทีด้วยนะครับ ถ้าเวทีไม่ดี ให้ออกมาก่อน
โอ้โฮลมแรงมากเลย
โอ้ยเศร้าเด้อเศร้าเด้อ เศร้าเด้อปูเอ้ย
ปูเอ๊ยเศร้าแล้วปูเอ๊ย โอ้ โอ้ ว้า ลมแรงมากเลย ลมแรง ลมแรงมากเลยอะ ปุ๊กลุกเสร็จหรือยังอ่ะพี่ส่องไฟให้นะ พี่ส่องไฟให้นะโอเคไหม
หนูรีบนะพี่ อาม่า
เอออาม่าอาม่ากลับหรือยัง
ฮัลโหลแม่ จ้าจ้าแม่หนูกำลังว่าจะโทรถามแม่อยู่นี่
ลมแรงมากเลยอาม่า
ไอ้มันตรวจว่าเดี๋ยวว่าจะมูลเต็มแท่งก่อนน้อง นี่แม่ของอาจารย์คนตีแม่มันหมวกก็เหรอ
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เขาบอกเก็บของว่ะ
ไปหลัก ไปใส่ ไม่ใช่ไปใส่
<laughs>
นี่ครับพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง ป๊าดขนตาข่อยไหม
จะมาหอดติ
เออ ลืม
โอ้ยใหญ่ปุกๆเลยคิดตาในห้องใช่ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายโอ้ย
ลมแห้งแห้งเด้อ พายุโซนร้อนอุ้ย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 
ขอบคุณมากขอบคุณมากพี่โต
โอ้
ลงมาแล้วจ้า เดี๋ยวกลับไปหอดทุกวัน ระเบียบไปยกเลิกเขาบอก ระเบียบใจเกินร้อยสาวหน่อยแอนอะไรวะเพชรบึงกุย
เพชรบึงกุยกระโดนจังบ่ใช่เลย
เป็นหยัง
ตัดผมไหมไม่พายุเขา
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณได้ตัดผมส่งนี่ ผมเรียกผลนั่น <laughs> ผมเรียกผลนะเนี่ย
มองเขาบอกตาเขาเนี่ย บอกตามีแกงอีก
โอ้สวยมากเลย
ตกลงมาไปตกครับรถ มันมาเข้า
บรรยากาศนะครับโอ้ยน้องพี่น้อง โอ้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  ถ้าจะไปรถได้บาทครับไป
ใจทุกคนเนี่ยตกเลย อะไรที่ดัง
ยังเฮ้ยตุ้ยสู่เขาเด้อตุ้ยเด้อ เขาคือว่าเอาคาดลงเถอะ
ระวังระวังครับ บอกว่าไม่รู้ว่า28วันที่2
เขาสิบ่ได้เมื่อติ พายุเขาแมนต้องเขามันเขาทุกคนได้ เลนมันไปเขาเสียง วีรพงษ์เขาบอกมาเลยครับยกเลิกเลย28ถึงนี่
พายุฝนที่เขาเข้ามาเลย
แต่ว่าถ้ากัด เอา
ไม่หรอกมือได้เดี๋ยวน้อยเดียวดีใจน้ำใจไล่อยู่
เป็นหยัง
อะไรหมา
โอ้พี่ยังก็ให้ฮะธิดาพรบอกเพราะยังก็ ธิดา
ธิดาพร
ธิดาพรกับแม่ชวี
แม่สวีใจดีมาก
บอก
แม่ใจบุญใจดีมากเลยแม่น่ารักมาก
โอ้โอ้โอ้พาดลม โอ้ โอ้โอ้ พาดลม
ลมหมุนลมหมุน
สาธุเด้อปู่เอ้ย ซอยลูกซอยหลานเด้อ คนเบิ่งอยู่บ่ต้นคนเบิ่งหลายบ่ โอ้ลม ลมหมุนมากเลยอะ ดูเวทีสิ พวกลูกเขาบอกไปรถบ่
เอาเหล็กไปตีเหล็กเนี่ย
เฮ็ดหยัง
ให้มันเศร้าลม
อย่าว่าเถอะ ครับพี่น้อง
เอาเหล็กไปตีเหล็ก
ไปแม่ น้องไปไหนน้อง คอยถอดมาเลยของคอยถอดมาเลยนะยาย โอ้ ลมแรงมากเลยครับ แต่ถ้าอยู่ใต้เวทีบ่ โอ้ย คือบอกมา เอาพี่น้องจังว่ากันไหมครับผมพอกันไหมครับ พี่น้องครับ